ไก่ฟักไข่ในในใโอ้ยาดกันได้เนี่ยสองแม่ยาดกันฟักเลยนะปลาชูปว่ได้ตี่แนวนี่นะ,ะนนนเตัวนี้ไข่แน่ตัวเดียวฟัก ออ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 